เอ่อนี่คือการพัฒนาใหม่นะครับ แบบอบแก๊สนะครับเนี่ยเตาเดิมๆเราแตก ของผมเองแตกครับก็พัฒนามาเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ หัวอบแก๊สครับนี่ครับ ใช้แบบ รุ่นประหยัดถ่านเติมแก๊สครั้งเดียวได้อีกนานครับ เนี่ยประหยัดถ่านนะครับ เดี๋ยวจะลองพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงสอบถามกันได้ครับรายละเอียดนะครับ นี่ครับ หัวแก๊สครับ ใช้ เค บี ห้า นะฮะนี่ครับ ก็เห็นเพื่อนๆผมทำอบไก่ขายตามท้องตลาดนัดนะครับ เขาส่งภาพมาให้ดูแล้วก็ ขอบคุณโค้ชที่อยู่มุกดาหารที่ดีนะครับ ที่ให้คำแนะนำมาผมก็เลยลองทำดู แล้วก็ คิดว่าจะได้ผลดีนะฮะลองดูครับวันนี้ จะเป็นยังไง อ่าครับมาลองเทสดูครับนี่นะฮะเปิดแก๊สเรียบร้อยมาครับ มาดูอุณหภูมินะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่นะฮะ เนี่ยร้อนฟูๆอย่างนี้นะฮะ นี่ครับเทสให้ดูนะฮะ นี่ครับจะใช้อย่างนี้นะฮะแก๊ส อุณหภูมิ อ่าเวลาอบจะคงที่นะครับจะอุณหภูมิเราสามารถปรับขยับได้ ได้เร็วทันใจลูกค้านะครับสุกไวครับอย่างนี้ครับรับประกันครับ นี่นะฮะ เดี๋ยว ผมจะเทสแล้วผมจะส่งภาพให้ดูนะฮะ ดูครับเป็น guideline นะฮะไปพัฒนาต่อกันยอดเอาครับ ใครที่สนใจทักทายถามกันได้นะครับผมทักมาได้ถามกันได้สอบถามได้เป็นไงรสชาติเป็นไงกลิ่นเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ ก็เราค่อยๆขยับพัฒนากัน ครับ ก็ถ่านค่อนข้างมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฝุ่นขี้เถ้าขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับชอบแบบอบถ่านหรืออบแก๊สก็ลองดูครับ ใครที่คิดว่าจะเหม็นแก๊สมีกลิ่นแก๊สไหมผมคิดว่าไม่มีนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆก็อบขายที่ตลาดนัดอยู่ครับ อบไก่ขายอบปลาขายนะฮะที่ตลาดนัดครับผมเป็น guideline นะฮะ เป็นแนวทางต่อยอดครับนี่ครับ เสียงนะฮะ
ความกรอบไม่พอไม่ปรานีใคร
เมื่อลูกพี่บังแสงมัด <laughs> อ่ะ อื
โอ้ยร้อน
ม อืม